ประเมินจากเล่มเขียว
เอออยากเหมือนกันอยากจะถ่ายรูปเก็บไว้พวกตารางพวกอะไรอะ รอบนี้น่าจะต้องถ่าย
ทำเป็นแฟ้มแบบพี่โบอ่ะดีกว่า
เออต้อง
ง่ายกว่าพี่จะทำเป็นแฟ้มแบบพี่โบแล้วอย่ามานั่งหาโอ้โหอะไรก็ไม่เต็มไปหมดในกลุ่มอ่ะ
เขาไม่ยอมส่งไฟล์ให้นะนั้นก็เออคนอื่นก็ถ่าย
เนี่ยแบบเนี่ยในกลุ่มโน้ตโอ้โหแหลกไปหมดเลย อย่ามานั่งหา
ตู้บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เป็นทางการขนาดนั้น
อ้าวอย่างน้อยคนก็ต้องได้เยอะก็คนก็ต้องครบสิไม่ถึงมาทางการน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นทางการขนาดนั้นเขาไปเปลี่ยนมาให้หนู ก็จะลดขอบคุณแต่ว่าคนอยู่เยอะค่ะ
ก็คือเขายืนยัน
ใช่ค่ะเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้เป็นทางการขนาดนั้น ก็เอาคนที่มีสีก่อน
โอ้มึงสั่งเป็นผู้บริหารเลยสัตว์
พี่หยุดเหรอ
ไม่หยุด สั่งเป็นผู้บริหารเลยคุย
แล้วเจ้านายเขาขอมาอย่างนี้ถ้าเขาไม่เกลียดก็ได้ บอกแล้ว แล้วคนที่มาบอก ถ้าอยากมาฟังด้วยก็สลับกันอยู่
ถ้าอยากมารับรู้กลิ่นด้วยก็สลับวันหยุดเอา
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เข้ามา ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
ก็ช่วยกันอัปเดตเอาใครมาก็อัปเดตให้ด้วย
เดินได้บ่เดินได้บ่
ยังหมดเดินเนอะแป๊บเดียว4 โมงเนอะ2 นาทีน้องดีม
2 นาทีนี้
โอเคสวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับเสียงชัดภาพชัดไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย มากันเลยนะครับวันนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับเซนปฏิพัทธ์ออโต้เช่นเคยนะครับนะกับรถยนต์มือสองนะครับเราจะมาพบกันตอนช่วงเวลา 4 โมงตรงพอดีเลย นะครับเดี๋ยว 16 นาฬิกาตรงก็จะไปดูรถกันแล้วนะครับใครนะครับที่หารถยนต์มือสองอยู่นะครับตอนนี้ นะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้ก่อนได้เลย นะครับคอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้ก่อนได้เลยว่าหารถประเภทนะครับประเภทอะไรอยู่ใช้งานประเภทไหนอยู่นะครับบอกเซนได้เลยนะครับนะปฏิพัทธ์ออโต้นะครับชื่อเดิมเสียงเดิม นะครับเสียงเดิมๆนะครับ4 โมงแล้วนะครับ4 โมงแล้วน้องดีมผมเตรียมพร้อมชาร์จอย่างเดียวเลยนะครับน้องดีมผมนี่พร้อมนะครับผมรู้นะครับรู้เวลาน้องเขาดีนะครับเขาทองลงแรงแรงนะครับนะไป นะครับเดี๋ยวเอาก่อนเลยเพราะว่าพี่แอเขาคุยกับลูกค้าอยู่สวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเซลเซนก่อนนะเซลอีทน่าจะติดภารกิจอยู่นะครับนะ ปฏิพัทธ์ออโต้กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะครับนะมากันได้เลยเรียบวารี 58/1 นะครับกับรถยนต์เยอะแยะเลยเป็นรถญี่ปุ่นอย่างเดียวนะยกเว้นรถยุโรปไม่มีมานะครับผ่อน 6,000 มีนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วแต่ลักษณะการใช้งานของลูกค้าเลยนะมีให้เลือกเยอะกระบะ4ประตูนะครับแคบหรือว่าจะเป็นออโต้กระปุกมีให้หมดเลยขาซ้ายแข็งแรงอยากเหยียบคลัตช์นะครับก็ มีให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูกันดีกว่าปะนะครับนะโปรโมชั่นการขายเนี่ยเซนมีให้หมดนะเซนบอกให้ว่าเซนมีให้หมดทุกอย่างเลยนะครับนะใครจะเอาอะไรเนี่ยนะครับการรับประกันโครงสร้างและเครื่องยนต์เนี่ยทุกคันเนี่ยมีให้หมด นะครับแล้วแถมตรวจสอบรถมาแล้ว344จุดด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าเนี่ยติดไมค์ไหมติดไมค์ไหมเดี๋ยวไมค์ให้ติดไมค์ไหมนะอ๋อพี่แอนมาละพี่แอนมาละไปดูกันดีกว่านะครับนะเริ่มจากคันนี้กันเลยไหม ตัวท็อปเลยเนาะสีขาวเลยนะเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่7ที่นั่งเลย นะของค่ายอีซูซุเขานะหรือว่าที่เรียกกันติดปาก MU-X อยู่แล้วนะครับได้ตัวท็อปเลยนะครับแล้วคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับแล้วแถมเป็นตัวท็อปนะราคาดีมากๆเลยนะครับคันนี้899 899 เท่านั้นเองตัวท็อปนะครับไมล์ 107,000 โลนะครับกับตัว body ของเขาเนี่ยสีเดิมโรงงานนะสีเนี่ยไม่มีการทำมาแน่นอนนะครับเห็นใหม่ๆแบบนี้เถอะนะครับเราขัดเคลือบสีมาหมดนะครับรับประกันเลยว่าที่ร้านเนี่ยไม่มีชนหนักชนเบาแน่นอนนะครับแล้วก็แม็กเนี่ยได้เป็นขอบ 20 มานะครับยางใหม่ๆมิชลินแบบนี้นะครับดำไหมเนี่ย ดำไหมนะดำเนาะนะครับยางใหม่ๆเลยนะครับแม็กยางของมิชลินแบบนี้เป็นไงสวยเลยนะ สวยเวอร์นะครับแค่แม็กกับยางนะครับนะ ดูให้ดูยางไงนะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับยางแข็งใช้งานได้ปกตินะบันไดก็เดิมเหมือนกันนะครับบันไดเดิมโรงงานเลยแล้วก็ built-in ไฟเลี้ยวติดกระจกมองข้างให้เรียบร้อยแล้วนะฟิล์มติดตั้งครบถ้วนแล้วก็ด้านในห้องโดยสารนี่ นะครับเดี๋ยวให้น้องเข้าด้านทางผู้ขับขี่นะครับด้านในของห้องโดยสารนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทั้ง40กว่าท่านด้วยนะครับช่วยเซ็นเคาะจอหรือว่ากดแชร์กันไปให้หน่อย นะครับนะโอเคนะครับนะ ด้านในเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังของ Coolmax นะครับมันจะเป็นแบรนด์ของ Coolmax เขานะครับมันจะเก็บความเย็นได้ในระดับหนึ่งคือมันเอาง่ายๆว่าตากแดดเปิดรถมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับทุกทีเนี่ยเบาะออกเปิดมาโดนแดดเนี่ยมันจะร้อนนะครับแต่ครั้นี้แล้วก็มันมาพร้อมกับอะไรพวงมาลัย multifunction นะมี paddle shift นะครับเอาง่ายๆควบคุม multifunction media เครื่องเสียงเขาเนี่ยนะพร้อมเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นหน้าอยู่บนโต๊ะหน้าไมค์อ่ะ นะครับได้เป็นหน้าจอ touch screen มานะครับระบบนำทาง navigator พร้อมเรียบร้อยแล้วหรือว่าแผนที่เนี่ยที่เรียกติดปากเอาง่ายๆเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแยกซ้ายขวาไปนะครับไม่ต้องมาใช้ทรงใช้ศัพท์เอาให้กันเข้าใจง่ายๆนะครับมีตัวช่วยให้ parking sensor หรือว่าเซนเซอร์นะครับมีให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเลยหน้า4หลัง4หยุดรถอัตโนมัตินะครับอันนี้ช่วยประหยัดพลังงานนะครับนาติดไฟแดงเขาดับเครื่องแตะคันเร่งปุ๊บ
ดีที่สุดคือหนีบที่นี่ นี่ตรงนี้หนีบตรงนี้ดีสุด
ไปเลยทันทีเลยนะครับนะ traction control ระบบการเลื่อนถลายหรือว่า
วันก่อน
hill assistance นี่ตัวช่วยลงทางลาดชันได้ด้วย
ไฟฟ้าหาย
เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะ
ไปหนีบตรงคอเสื้อแล้วมันตบหลุด
sequential shift ได้นะครับนะหรือว่าเชิญเกียร์เองได้เลยเบรกไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold นะครับที่วางแก้วน้ำแล้วก็นี่คอนโซลกลาง ก็เก็บของได้ระดับหนึ่งแหละนะครับนะอันนี้มันทำมาเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่งฝ่ามือนะ ถ้าเป็นของ MU-X ถ้าเป็นของ Fortune สิถ้าเป็นของ Fortune เนี่ยมันจะเป็นตู้เย็นนะครับแต่นี่เซนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใส่มาทำไมนะครับให้เล่นแผ่นซีดีเนี่ยนะไม่รู้จะใส่มาทำไมนะครับนะอากาศดีนะครับอากาศดีนะครับน้องสาวผมยืนหาวแล้ว นะครับมาซื้อได้เลย899นะครับ899นะ นะครับไปดูห้องโดยสารแถว2ไปนะครับดูห้องโดยสารแถว2ดีกว่านะครับห้องโดยสารแถว2จะมีอะไรกันบ้างนะครับอ๋อ นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับแล้วก็ห้องโดยสารแถว2เห็นไหมนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยเบาะหนังคู่แม็กนอนสบายนอนโชว์คนถืออะไรคนถือง่วง นะครับแล้วก็มีปลั๊กเสียบไฟบ้านแล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จให้อีก2ช่องแบบนี้นะครับนะอยู่ครบหมดนะครับจบเลยนะครับเอ้ยแอร์ไม่มีนี่ ไม่มีแอร์เหรอโอ้แอร์อยู่ด้านบนนะครับแอร์อยู่ด้านบนเลยนะครับ2จุดแบบนี้ปรับตรงนี้ได้นะครับความแรงก็แถว3ก็มีนะครับแอร์แบ็กก็มีให้รอบคันเลยนะครับเอาง่ายๆว่า นะครับด้านความปลอดภัยนี่ครบแถว2พับได้60-40นะครับ เอ๊ นะครับเอ๊สวัสดีด้วยครับเอ๊นี่ นะครับนะ แล้วก็นะครับแถว3ก็เช่นเดียวกัน50-50นะครับนู่นน่ะพี่เอสมาแล้วนะครับพี่ซีเอสมาพอดีเลยนะครับแถว3พอดีแล้วโผล่ไปเจอพี่เอสนะครับนี่